โอ้ยช่วงนี้แดดแรงแรงอ่ะ ไปเจอครีมบำรุงตัวหนึ่งเขาโฆษณาว่าใช้แล้วขาวออร่า ก็เลยไปซื้อมาลองปรากฏใช้ดีมาก ก็เลยว่าจะผลิตออกขายทำแบรนด์ของตัวเองซะเลยโฆษณาให้แบบว่ามันดูน่าใช้หรือจะรีวิวอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูปังๆ อลังอลังให้ดูแบบว่าใช้แล้วผิวขาวออร่าสว่างใส
No.
เปลี่ยนเม็ดจากผิวที่ดำเกิดมาดำทานกลายเป็นขาววิงวิงออร่า
No.
เปลี่ยนสีผิวได้ โอ้ เข้าไปซึมซาบบำรุงล้ำลึกถึงเมลานิน สีผิวตามธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังแล้วดูน่าซื้อใช่ไหมคะ แต่จะมีสักกี่คนคะที่รู้ว่าองค์การอาหารและยาเขาวางแนวทางไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจผิดถูกหลอกลวง หรือโฆษณามีข้อความที่ลักษณะที่ไม่เป็นธรรมถ้าผลิตภัณฑ์ของคุณมีส่วนผสมของพวก whitening ทำให้ขาวแล้วแบบจะโฆษณาให้มันดูแบบทำให้ผิวขาวได้ควรจะมีข้อความดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลย ใช้คำว่าผิวกระจ่างใสอย่างเนี้ยควรจะมีข้อความหรือเครื่องหมายแสดงเอาไว้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนสีผิวได้ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพวกคำที่ว่าเฮ้ยเข้าไปแบบเปลี่ยนกระบวนการภายในใต้ผิวไปถึงแบบ เกี่ยวกับโครงสร้างอวัยวะอะไรในร่างกาย เช่นพวกเมลานินพวกนี้นะคะเขาไม่ให้ใช้นะคะ แต่ควรมีหมายเหตุจะทำดอกจันไว้ตรงข้อความใต้คลิป หรือใต้รูปภาพก็ได้นะคะว่าไม่อาจเปลี่ยนแปลงภาพผิวตามธรรมชาติได้ค่ะ ส่วนอย่างที่สองต้องมีข้อความด้วยว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะที่ขาวใสเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยค่ะ ส่วนข้อสามนะคะถ้าให้นะถ้าจะทำให้แบบคนดูแล้วรู้สึกโหมันว้าวอะใส่ไปว่าอะไรคะลดผิวหมองคล้ำรอยดำแล้วก็ใส่เป็นดอกจันนะเป็นหมายเหตุแล้วไปอธิบายที่ข้างล่างของรูปภาพ หรือคลิปโฆษณาของว่า หมายถึงผิวชั้นนอก เข้าใจใช่ไหมคะว่าไอ้ที่ไปลดเลือนรอยดำอะไรไอ้ทำปฏิกิริยาเนี่ยคือกับผิวชั้นนอก เพราะว่าเครื่องสำอางหรือสารเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับ ผิวนะ ภายนอกทาที่ผิวภายนอกมันไม่สามารถซึมเข้าไปทำอะไรกับอะไรที่อยู่ใต้ผิวหนังลึกใต้ผิวหนังได้ และนี่แหละค่ะคือเทคนิคที่ทำยังไงให้โฆษณาคุณแบบดูว้าวแบบผลิตภัณฑ์แบบใช้แล้วมันได้ผลจริง แต่ไม่ผิดกฎหมายค่ะ ส่วนโทษตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดใช้ข้อความโฆษณาทำให้เป็นการหลอกลวงทำให้เข้าใจผิด และอื่นๆเนี่ยมีโทษจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำและปรับค่ะ ถ้าชอบความรู้เรื่องการสร้างแบรนด์ให้ยั่งยืนฝากกดติดตามครูฉัตรนักกฎหมายใจดีไว้นะ บ๊ายบาย